โอ้โห ตั้งแต่กิจกรรม Nightmare มานะครับ เปิดการ์ด Boss ง่ายมากเลยนะฮะ หลายคนนะครับถามซันมาว่าบางคนได้รอบ 2 90 นะครับในส่วนของโนแลนนะฮะ แต่บางคนเนี่ยก็ได้ 470 ทั้ง 2 ครั้งเลยไม่ติดปัญหาอะไร ส่วนคนที่ติดปัญหาเนี่ยลองดูวิธีแก้ในคลิปนี้ดูฮะ บริการเติมเงินเกม ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Legend Shop นะฮะ คืออย่างที่เพื่อนๆดูต้นคลิปไปนะครับ คนที่ทำครบเนี่ยมันก็จะขึ้นดาวทั้งหมดทุกระดับนะครับ ในส่วนของดัน Oracle นะฮะ ส่วนคนที่ไม่ครบเนี่ยก็ลองทำตามวิธีนี้ดูก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรามาลงรอบแรกก่อนนะ ค่อยๆทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ แต่อาจจะตัดต่อนิดนึงนะเพื่อความไวและความเข้าใจง่ายครับ อย่างตอนแรกเนี่ยซันมีอยู่ 6,500 ใช่ไหมขาดอีก1,000เดียวเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดการ์ด Boss ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรอบแรกดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ส่วนของโนแลนเนี่ยเท่าไหร่นะฮะส่วนเพื่อนๆบางคนถามมานะครับว่า เวลาที่เราจะต้องลง2รอบเนี่ยเราต้องกดตรงไหนนะครับ ให้มาตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างมันจะมีตัวบวกอยู่ครับเนี่ยถ้าเกิดเราจะลง2รอบนะครับ โดยได้ของ2ครั้งเนี่ยก็คือต้องใช้300 Stamina นะ กดตรงนี้ครับ นี่ตัวบวกข้างล่างนะ พอกดเสร็จมันจะเป็น0/2นะครับ แต่แนะนำว่าให้เสร็จในดันก่อนนะ แล้วค่อยกดนะครับ กันบั๊กนะ คือลงให้จบกันนะไม่ต้องรีบนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ ลงรอบแรกนะครับ ได้โนแลน470 นะครับ ก็ถือว่ารอบนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ 1/2 แสดงว่าเราลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรามาลงรอบที่2นะครับ ในรอบที่2นี้เนี่ย อันนี้ก็คือในส่วนของปัญหานะครับ ที่บางคนเนี่ยติดเหมือนซันนะครับ ก็ดีแล้วครับที่ติดที่ซันนะครับ ซันจะได้รู้วิธี บอกเพื่อนๆถูกนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงรอบ2กันนะ ในรอบ2รอบนี้นะครับซันก็จะมีโนแลนก็คือ 7,033 นะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่า รอบนี้ได้ 90 นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาแน่นอนนะครับ อย่างตัวไนท์ของซันอีกตัวตรงข้ามนะครับ ก็ได้ 470 ปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าตัวที่ซันเล่นอยู่ตัวนี้นะครับ มันมีปัญหานะครับ ได้มา 90 เองนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เราเปลี่ยนเป็นตัวเด็กใน ID เดียวกันนะครับ เปลี่ยนตัวเด็กก่อนนะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นดาวอันเดียวหรือมงกุฎอันเดียวนะ ให้เราเอาตัวเด็กเนี่ยแหละครับ ลงมานอนตายแล้วก็แช่แบบนี้เลย นี่ครับ มันก็จะได้โนแลนอีก 380 ที่เหลือนั่นเองนะครับ รวมเป็น 472 ครั้งแล้วนะฮะ แล้วพอครบเนี่ยมันจะขึ้นมงกุฎทุกระดับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการย้ายของไปก่อนนะ เพื่อเอาไปตัวหลักนะครับ แค่นี้เองเพื่อนๆ เราก็จะมี โนแลน 470 ทั้ง 2 ครั้งแล้วครับ ต่อ 1 อาทิตย์นะ ใครยังไม่เป็นรูปมงกุฎในทุกระดับเนี่ย ก็ลองไปเช็คดูว่าบางทีเผื่อรอบแรกเราอาจจะได้ 90 ก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่ได้สังเกตนะ บางคนอาจจะสังเกตแค่รอบ 2 ได้ 470 นั่นคือจบนะครับ แต่พอซันทำครบแล้วเนี่ย มันมีมงกุฎขึ้นจริงๆทุกระดับนะเพื่อนๆ ยังไงก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ กันพลาดนะในอาทิตย์นี้ ย้ายมาตัวหลักนะครับ แค่นี้เพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะเปิดการ์ดบอสได้แล้วนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ซันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซันทีนะฮะ ขอบคุณฮะ